เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ fake shot กัน Fake shot นั้นคืออะไรอะเหรอ Fake shot คือการที่ เราพานักเตะไปล็อกปุ๊บเรากำลังยิงล็อกปุ๊บล็อก ให้ ให้ เรียกว่าอะไร เหมือนล็อกหลบ แบบยิงหยอกอะยิงหลอก จะเตะไหมอันไหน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  เนี่ยอย่างเงี้ยครับสมมติเราไปใกล้เสาตูโอ้มันใกล้ไปละล็อกปุ๊บ ล็อกอีกทีนึง ล็อกนี่คือการเรียกว่า fake shot ที่ทำนะครับก็ไม่ยากเลย กด ที่ปุ่ม shoot แล้วก็กด cursor วิ่ง กดปุ่ม shoot กด cursor ทีเดียวพอนะ cursor วิ่งปุ๊บ กดวิ่งปุ๊บ cursor ไม่ติด กดวิ่งปุ๊บแล้วกดปุ่มเคลื่อนที่อ่ะ ปุ๊บเอ้ยกดกด shoot ปุ๊บกดปุ่มเคลื่อนที่ หนึ่งที หนึ่งที หนึ่งทีติดตลอดนะไม่มีทางไม่ติดถ้าถ้าทำถูก นี่แหละคือมันคือการทำ fake shot